ครับครับก็สวัสดีครับอาจารย์นะ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์นะครับ
ค่ะยินดีค่ะโอ้รอเลยค่ะ
<laughs> ก็ต้องบอกท่านอาจารย์กับผู้เข้าร่วมสัมมนา ทุกท่านในวันนี้เลยครับว่ามีจริงครับ ตามที่หัวข้อที่ทางสมาคมได้ขึ้น
อืม
ชาร์ตไว้ว่ากู้ล้านดอกเบี้ยร้อยวันนี้มีจริงนะจริงๆไม่ใช่เพิ่งเริ่มมีตั้งแต่วันนี้มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปที่สนใจเนี่ยอาจจะยังเข้าไม่ถึง เดี๋ยววันนี้พอใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยฟังแล้วเข้าใจก็เข้าถึงได้เลยครับสำหรับธกส.เนี่ย
ค่ะ
เราเป็นธนาคารของพี่น้องประชาชนเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปทุกคนที่เป็นคนไทย นะครับทุกคนที่พอใจจะใช้บริการธกส.เรายินดีต้อนรับอย่างยิ่งเลยนะครับต้องกล่าวไว้ตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่นี้เลยนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ผมเองชื่อวิรัต โรมณีเนี่ยก็เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายสินเชื่อสถาบันและก็ผู้ประกอบการนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่ ดูแลลูกค้าในส่วนที่เป็นสถาบันองค์กรหรือผู้ประกอบการที่เรียกว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ แต่ก่อนอื่นต้องขอแนะนำองค์กรของเราก่อนนะครับว่าธกส.เนี่ย เราเป็นธนาคารเฉพาะกิจนะครับสังกัดกระทรวงการคลัง นะครับเป็นรัฐวิสาหกิจนะฮะสังกัดกระทรวงการคลังหลายคนเห็นว่าชื่อธนาคารเพื่อการเกษตรบางท่านเนี่ยเข้าใจว่าสังกัดอยู่กระทรวงเกษตรไม่ใช่นะครับอยู่กระทรวงการคลัง
กระทรวงการคลัง
เป็นหน่วยงานของภาครัฐเช่นกันฉะนั้นการทำงานเนี่ยก็ต้องรับนโยบายจากทางรัฐบาลแล้วก็จากทางฝั่งของ ประสานงานกระทรวงราชการหลายๆส่วนด้วยกันรวมถึงภาคเอกชนด้วยในการขับเคลื่อนภารกิจที่จะนำพา คุณภาพชีวิตแล้วก็รายได้ของพี่น้องเกษตรกรและประชาชนเนี่ยให้ไปสู่ความยั่งยืนมั่นคง ฉะนั้นบทบาทภารกิจของสมาคมวัชพืชเนี่ยก็ถือเป็นบทบาทหนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับทำให้ตัว productivity ของเขาเนี่ย มีคุณภาพมีผลิตภาพที่ดีขึ้นฉะนั้นถือว่าเป็นเกียรติกับธกส.นะครับวันนี้ที่ได้มาร่วมงานด้วยนะเผอิญว่าก่อนนั้นเนี่ยการเตรียมงานเราอาจจะได้ประสานงานกันอาจจะได้ไม่มากก็ทำให้
ค่ะ อาจจะ
การสื่อสารเนี่ยอาจจะขลุกขลักนิดนึงแต่ว่าวันนี้เราเต็มใจครับเราเต็มใจที่จะมาแนะนำแล้วก็ให้ความรู้ก็เลยเอาโครงการที่ว่าดอกเบี้ยล้าน
ขลุกขลัก
ดอกกู้ล้านดอกเบี้ยร้อยตามที่สมาคมวัชพืชหรือหลายคนที่ได้ยินในสื่อเนี่ย
กู้ล้านจ่ายร้อย ค่ะหูผึ่งเลยค่ะ
ก็อยากจะ รู้นะฮะว่าเอ๊ะแล้วมันจะต้องทำยังไงฉะนั้นวันนี้มาฟังกันนะก็เดี๋ยว หลังจากที่ ผมได้กล่าวแนะนำองค์กรไปแล้วเนี่ยวันนี้เราตั้งมาตั้งแต่ปี 2509 นะครับ เราสนับสนุนให้กับพี่น้องเงินทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็สถาบันเงินกรแล้วก็องค์กร นะครับที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรรวมถึงผู้ประกอบการด้วยฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจ SME หรือเป็นสตาร์ทอัพวันนี้กำลังจะเป็นสตาร์ทอัพที่เกี่ยวกับด้านวัชพืชก็ได้นะครับก็สามารถที่จะ
อืม
ขอขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้ากับธนาคารได้วันนี้เรามีสาขาให้บริการทั่วประเทศประมาณสัก 1,020 สาขา เรามีลูกค้าประมาณ 4.3 ล้านครัวเรือนนะครับ
อื
4.3 ล้านครัวเรือนนี้ก็เป็นพี่น้องเกษตรกรน่าจะเกิน
ม
90 น่าจะประมาณสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แหละครับฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นสถาบัน นะฮะเรามียอดสินเชื่อที่เราปล่อยไปแล้วประมาณสัก 1.57 ล้านล้านบาท ก็จะเห็นว่า
อืม
1.57 ล้านล้านบาทนี่ก็มีผลต่อ GDP ของบ้านเราพอสมควรเลยก็จะไปเกี่ยวข้องกับ GDP ภาคเกษตร ใช่ไหมครับฉะนั้น GDP ภาคเกษตรเนี่ยสมาคมวัชพืชก็มีบทบาทนะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรของเราปลูกพืชแล้วไม่มีปัญหาเรื่องวัชพืชศัตรูพืชโรคพืชเนี่ยมันก็ทำให้ผลผลิตดีฉะนั้นมันก็ส่งผลต่อ
ค่ะ
GDP ยันเงินทุนที่ธกส.สนับสนุนเนี่ยก็จะไปต่อยอดให้เขาได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าเอาแล้วทุนเรามาจากไหนล่ะ ทุนเรามาจากส่วนหนึ่งมาจากรัฐบาลนะฮะถือหุ้นนะครับภาครัฐถือหุ้นแต่ทุนการทำงานส่วนใหญ่มาจากเงินรับฝากของพี่น้องประชาชนแล้วก็ส่วนงานราชการก็จะมีประมาณสัก
อืม
1.6 1.7 ล้านล้านนะก็มากกว่าเงินที่เราปล่อยไปฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ฟังแล้วมีความมั่นใจว่าตัวเองคุณสมบัติผ่านต้องการจะขอสินเชื่อในโครงการนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยที่ธกส.สาขาพันกว่าสาขา นะครับทีนี้ขออนุญาต
อืม
ทีมงานท่านอาจารย์เปิดสไลด์เลยครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่ากู้ล้านดอกเบี้ยร้อยมันมีจริงเนี่ยแล้วเงื่อนไขมันเป็นยังไง
<chuckles> ตื่นเต้นเลยค่ะ <chuckles>
นะครับโครงการนี้เขาเรียกว่าโครงการสินเชื่อธุรกิจชุมชนนะสร้างไทยนะครับคือเราจะเห็นว่าวันนี้หลังจากที่ประเทศของเราเนี่ยนะครับก็ มีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรรายบุคคล อาจจะเกิดจาก ปัญหาข้อจำกัดในด้านของปัจจัยในการผลิตนะครับสภาพภูมิอากาศหนี้สิน ภายนอกของครัวเรือนทำให้เกษตรกร ที่เป็นรายบุคคลนี้ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินซึ่งรัฐก็ต้องมีการกำหนดมาตรการเยียวยาดูแลแก้ไขกันมาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นโครงการนี้บอกว่าถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรมีทรัพย์สินมีที่ดินอยู่หรืออาจจะมี อุปกรณ์เครื่องมืออะไรอยู่เนี่ยการที่เราจะ มีความต้องการจะทำธุรกิจเองเนี่ยนะครับถ้าเราไม่มีทุนเกิดปัญหาเนี่ยเราก็ต้องไปหาทุนทั้งในระบบก็คือธกส.หรือแบงก์ของรัฐหรือนอกระบบทำให้ปัญหาหนี้สินเนี่ย เพิ่มพูนมากขึ้นจนเป็นปัญหาของประเทศฉะนั้นเราบอกว่าโครงการนี้ถ้าเกิดว่าโอกาสในการที่จะใช้ทรัพยากรของชุมชน ใช้ทรัพยากรของชุมชนร่วมกันให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน สร้างรายได้สร้างคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนสังคมร่วมกันเนี่ยเรามาร่วมกันทำได้ไหม ร่วมกันทำนะครับร่วมกันใช้ทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรภาคการผลิตดินน้ำลมอะไรที่เราอยู่ในชุมชนหรือวัฒนธรรมซึ่งอาจจะพัฒนายกระดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เนี่ยแต่ต้องมาทำกันร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปฏิรูปภาคเกษตรเลยนะเพื่อเป็นการลดต้นทุน เมื่อกี้ท่านอาจารย์ปรีสารบอกว่าโดรนเนี่ยจริงๆเทคโนโลยีไม่ใช่เกษตรกรเนี่ยไม่อยากใช้นะครับ หลายคนจะบอกว่าเกษตรกรน่ะยังไม่ทันสมัยไม่มีการนำเทคโนโลยีมาใช้เกษตรกรอยากใช้ครับแต่ด้วยเรื่องของ
อืม ใช่
ความรู้ทักษะในการใช้กับแหล่งทุน นะครับแหล่งทุนในการที่จะลงทุนสมมติต้องการใช้โดรนเนี่ยชุดหนึ่ง400,000 กว่าบาทเนี้ยถ้าท่านเกษตรกรจะลงทุนคนเดียววันนี้ก็อาจจะ ทักษะความชำนาญกับเรื่องของเงินทุนเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอแต่ถ้าเขาได้มีโอกาสมารวมกลุ่มกันเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ โอกาสที่จากสินเชื่อโครงการนี้ ไปขับเคลื่อนหรือไปซื้อโดรนสมมุตินะครับแล้วมาใช้วางแผนใช้ร่วมกันในชุมชนเป็นทรัพย์สินเป็นส่วนกลางของชุมชนของกลุ่มของอะไรนะครับพวกนี้นะก็ถือเป็นการช่วยในการลดต้นทุน พอเราลดต้นทุนได้สุขภาพชีวิตรายได้ของเขานี่ก็น่าจะดีขึ้น นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงท่องเที่ยวล่ะถ้าเกิดเรามีทรัพยากรที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นของชุมชนก็อาจจะไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่งแต่ถ้าเขามีการรวมกลุ่มกันนะครับทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวยิ่งตรงนี้เนี่ยเรากำลังจะเปิดการท่องเที่ยวเปิดประเทศของเราเพื่อที่จะสู้กับโควิดนะฮะแล้วพอเรามีวัคซีนพร้อมเนี่ยดังนั้นเนี่ยโอกาสพวกนี้ก็จะเป็นการปฏิรูปภาคเกษตร นะครับมุ่งเน้นในเรื่องของการลดต้นทุนแล้วก็ไม่เป็นการสร้างภาระหนี้สินให้กับเกษตรกรรายคนด้วย นะครับยันระวงเงินสินเชื่ออันนี้รัฐบาลเนี่ย สนับสนุนแล้วก็ร่วมกับธกส.ผ่านช่องทางธกส.วงเงินต้อง 50,000 กว่าล้านนะครับ ปัจจุบันเราเริ่มมาเนี่ยเราจ่ายสินเชื่อไปได้เพียง10,000 กว่าล้านเท่านั้นเอง นะครับกลุ่มเป้าหมายเมื่อกี้ผมบอกแล้วครับว่าเจตนาต้องการจะปฏิรูปภาคเกษตรภาคเกษตรมีปัญหาเรื่องเกษตรกรครัวเรือนมีหนี้สินเยอะแล้ว
อืม
ฉะนั้นเราต้องลดต้นทุนเพื่อให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคเกษตรได้ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องให้มีการรวมกลุ่มกันกลุ่มในระดับแรกที่เราเห็นว่าน่าจะพอมีศักยภาพก็คือกองทุนหมู่บ้านหรือชุมชนเมืองนะครับหรือสถาบันการเงินประชาชนหรือสถาบันการเงินของชุมชนที่มีการรวมกลุ่มกันในพื้นที่สหกรณ์ภาคการเกษตรหรือกลุ่มเกษตรกร เป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือวิสาหกิจเพื่อสังคมที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเป็นบริษัทก็คือทำกิจกรรมเพื่อสังคมผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรอันนี้ก็อาจจะเป็นบริษัทอาจจะเป็นผู้ประกอบการรายบุคคลก็ได้นะครับ ทีนี้ถามว่าในกลุ่มคนทั้ง5กลุ่มเนี่ย ก็จะมีทั้งตัวที่เป็นกลุ่มกับตัวที่เป็นบุคคลใช่ไหมครับฉะนั้นคุณสมบัติเงื่อนไขหลักเนี่ยก็บอกว่าทั้ง5กลุ่มเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นหัวขบวนนะ นะฮะทำหน้าที่เป็นหัวขบวนก็หมายความว่า ท่านต้องเป็นตัวหลักเป็นตัวแทนหลักร่วมกันในเรื่องของการที่จะนำผลผลิตหรือทรัพยากร ที่จะมาใช้ในการลงทุนเนี่ยเอามาใช้ร่วมกันเป็นหัวขบวนคือต้องมีหัวขบวน นะครับ อาจจะต้องขยายความคำว่าหัวขบวนเช่นว่าถ้าเกิดเราจะทำปลาร้าสับไฮโซขายสักเจ้าหนึ่งของชุมชนเราชื่อเสียงการทำปลาร้ามีทรัพยากรมีปลามีอะไรเยอะชาวบ้านก็มีเยอะมีความรู้เรื่องการทำปลาร้าเราก็มารวมกลุ่มกันทำปลาร้าแต่ต้องการยกระดับปลาร้าที่เราเห็นขายกัน ในโมเดิร์นเทรดในทีวีวันนี้ก็มีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็รวมกลุ่มกันทีนี้ไออุปกรณ์ก็อาจจะมีปลาร้ามีการจับปลามีปลาร้ามี แรงงานมีเครื่องหมักเครื่องผสม ต่างๆที่จะทำให้เป็นปลาร้าสำเร็จรูปในการที่จะขายบริโภคแล้วส่งออกไปยังตลาดเนี่ยนะฮะผมก็อาจจะพริกหอมกระเทียมอะไรผมไม่รู้มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ก็พวกนี้มารวมกลุ่มกันแล้วทำก็คือได้ปลาร้ามาหนึ่งชนิดนะแล้วก็ขายออกไปต้องมีตลาดนะครับแต่แล้วก็ขายออกไปอย่างนี้เป็นการรวมกลุ่มกันก็ถือว่าคนที่มาเป็นตัวหลักในนี้ไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนหรือกลุ่มเกษตรกรเนี่ย ก็เป็นทำหน้าที่เป็นหัวขบวนแล้วพี่น้องเกษตรกรก็ไม่ต้องเอาปลาร้าไปขายเป็นกิโลนะคนที่มีพริกก็ไม่ต้องเอาพริกตากแห้งไปขาย อะไรอย่างเงี้ยก็มีการมาสร้างมูลค่าเพิ่มร่วมกันนี่เป็นการลดต้นทุนและสร้างโอกาสทางการตลาด นะครับเพราะเรามีตลาดรองรับ หรือประกอบแล้วก็ต้องประกอบธุรกิจกับชุมชนอันนี้จะเห็นว่าธุรกิจที่ผมยกตัวอย่างนี้ทำธุรกิจกับชุมชนมีความชัดเจนมีตลาดรองรับแน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นการสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้เกิดในชุมชนดังนั้นถ้าเกิดมีกิจกรรมอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนทุกครัวเรือนที่อยู่ในชุมชนที่เป็นสมาชิกก็จะมีรายได้มีการจ้างงานเกิดขึ้น ยันพอเราเห็นว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีความเข้มแข็งมีความพร้อมเนี่ยเข้าเงื่อนไขเนี่ย เราก็เลยให้โอกาสในเรื่องของการลดต้นทุนเรื่องภาระดอกเบี้ยก็ถ้าเกิด ขอสินเชื่อ100 บาทก็จะเสียดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.01 ส่วนดอกเบี้ยที่เหลือจากนั้นถามว่า 0.01 เรารับฝากมาก็ต้อง1 บาท 2 บาทแล้วใช่ไหมครับเอาเงินมาจากไหนส่วนต่างของดอกเบี้ยเนี่ยรัฐบาลก็จะ ช่วยรับภาระแทนกลุ่มผู้ที่ขอสินเชื่อในโครงการนี้นะครับ
อืม
ยันวัตถุประสงค์ในการที่จะนำเงินไปใช้เนี่ยก็ได้ทั้งเป็นเงินหมุนเวียนได้ทั้งเป็นเงินเอาไปลงทุนก็ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการจ่ายเงินกู้สินเชื่อเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2562 และใกล้ๆจะสิ้นปี 62 เรียกว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพี่น้องเกษตรกรเลย ด้วยซ้ำไปนะว่าขึ้นปี
อืม
63 เนี่ยเราก็มีการจ่ายสินเชื่อเป็นต้นมาแล้ว โครงการนี้จะสิ้นสุดการจ่าย 30 พฤศจิกายนปี 65 นะครับ แล้วก็ระยะเวลาการที่ภาครัฐจะช่วยเหลือดอกเบี้ยเนี่ย3 ปีแรก 3 ปีแรกนะครับของการกู้ยืมเงินในโครงการนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องเสียอัตราดอกเบี้ยตามเกณฑ์ปกติของธนาคาร ฉะนั้นเราจะเห็นว่าวันนี้ข้อมูลข้างล่างนี่ครับที่ผมบอกว่าเอ๊ะวันนี้ มีคนที่เข้าถึงแหล่งเงินทุนแล้ว เยอะนะครับทั้งจำนวนรายนี่ก็อาจจะเกือบพันรายแล้วครับ นะครับ ของปี 2564 เนี่ยปีบัญชีธกส.นี่เริ่ม 1 เมษายนนะครับสิ้นสุด 31 มีนาเนี่ย วันนี้เราจ่ายสินเชื่อมาแล้วประมาณสัก 9 เดือนเนี่ยเราจ่ายไปประมาณสัก 1,000 รายยอดก็ 4,000 กว่าล้านแต่ถ้าสะสมเนี่ยประมาณ 2,800 ราย ก็ประมาณสัก 11,000 ล้านนะครับยอดข้างล่างนะ ก็ถือว่า วงเงินยังเพียงพอสำหรับกลุ่มพี่น้องที่ผ่านการอบรมถ้ามีความมั่นใจแต่ต้องทำเป็นกลุ่มนะครับทำเป็นกลุ่มหรือเป็นหัวขบวนถ้าต้องเป็นทำตัวคนเดียวต้องเป็นหัวขบวน นะแต่ว่าถ้าทำเป็นกลุ่มเนี่ยกิจกรรมเป็นของกลุ่มเนี่ยอันนี้ชัดเจน
อืม
นะครับอันนี้คือบทบาทหน้าที่ของโครงการสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยเพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อน เศรษฐกิจของคนในชุมชนนะครับนี่คือโครงการ กู้ล้าน นะครับดอกเบี้ยร้อยนะครับ
จ่ายร้อย ค่ะ
จะไม่เอาเสียเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าการให้สินเชื่อการให้กู้ยืมยังไงก็ต้องคิดดอกเบี้ย
<chuckles>
SME หรือธุรกิจชุมชนในภาคชุมชนจริงๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย พี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินของครัวเรือน นะครับเช่นคนที่มีปัญหาหนี้สินเรื่องครัวเรือนเนี่ย กำลังในการที่จะหาแหล่งทุนหรือกำลังในการที่จะประกอบกิจการเนี่ยเราก็คงทราบดีว่าเรี่ยวแรงหรือความคิด หรือ การระดมทรัพยากรมาก็อาจจะมีขีดจำกัดฉะนั้นเราเลยเพิ่มโอกาสโดยการให้ไปรวมกันเป็นกลุ่ม นะครับไปรวมกันเป็นกลุ่ม พอรวมกันเป็นกลุ่มเนี่ยหนี้สินรายคนก็ไม่ต้องมีแล้วก็เป็นหนี้สินของกลุ่ม หาตลาด แล้วก็มาระดมทรัพยากรที่แต่ละคนมีมาร่วมกันทำ นะถ้าขาดเงินทุนก็คิดถึงโครงการนี้เลยครับ นะครับ
อืม
ก็น่าจะมีรายละเอียด เท่านี้นะครับ
ค่ะ
ถ้ากู้เป็นรายคนนี้ไม่ได้นะครับเช่นผมบอกผมเป็นเจ้าของโรงสี
ค่ะ ค่ะ
ผมเป็นเจ้าของโรงสีข้าวยังไงผมก็ซื้อข้าวจากเกษตรกรผมจะกู้เงินอันนี้ไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ท่านเป็น กลุ่ม วิสาหกิจหรือกลุ่มเกษตรกร
ค่ะ
ท่านกำลังจะรวมพี่น้องเกษตรกรในชุมชนเนี่ย เราเห็นปัญหาเราค้นหาปัญหาเราเห็นปัญหาว่าพี่น้องเกษตรกรในบ้านเราเวลาจะปลูกข้าวเนี่ยต้องไปซื้อพันธุ์ข้าว จากข้างนอกซื้อพันธุ์ข้าวจากกรมวิชาการบ้างซื้อพันธุ์ข้าวจากศูนย์บ้างซื้อพันธุ์ข้าวจากเอกชนบ้าง
ค่ะ
เราเห็นว่าพันธุ์ข้าวแต่ละปีพี่น้องเกษตรกรเนี่ย เดือดร้อนต้นทุนก็แพง นะครับฉะนั้นถ้าเกิดเกษตรกรต้องการที่จะรวมกลุ่มแล้วตั้งเป็นกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ทำกระบวนการให้ได้มาตรฐานตามที่กรมวิชาการกำหนด
อืม
แล้วก็มีตลาดรองรับแน่นอนคือเกษตรกรในชุมชนหรือส่งขายให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์หรือส่งขายให้ร้านค้าที่จะไปทำจำหน่ายตลาดแทนไอ้อย่างเงี้ยต้องการขอสินเชื่อในโครงการนี้จึงชัดเจนเลยครับ
ค่ะ ได้เลยอ
ได้ฮะทำเป็นกลุ่มร่วมกัน
ื ม
นะ
ค่ะ
ซื้อปุ๋ยลงทุนอะไรร่วมกันกำหนดขอบเขตพื้นที่ใช้โดรนใช้อะไรร่วมกันในเรื่องของการดูแลแปลงนะครับ
อ๋อค่ะ
นี่นะฮะกิจกรรมของกู้ล้านดอกเบี้ยร้อย นะครับก็น่าจะเผื่อเวลาให้ท่านได้ซักถามสักนิดหนึ่งนะครับครับผมครับ
ค่ะทีนี้แต่ ถาม ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ระหว่างรอคำถามเนี่ยดิฉันก็มีเรื่องอยากจะถามท่านรองวิรัตนะคะว่า
ครับ ครับ
โครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปี62แล้วเราสิ้นสุดคือเราเกษตรกรตอนนี้ก็คือเรียกว่ารู้กันไม่มากแต่วันนี้รู้เยอะแล้วแล้วก็มี deadline ไหมคะว่าเราต้องยื่นภายในวันที่เท่าไหร่เราถึงจะได้รับ
อ๋อครับคือกระบวนการเนี่ย
การคัดเลือกเข้าโครงการ
ครับอาจารย์ครับกระบวนการเนี่ยเราจ่ายตั้งแต่โครงการเราเริ่มตั้งแต่ธันวา62ไปสิ้นสุด เมื่อกี้30พฤศจิกา65ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
30นะฮะสิ้นสุด สิ้นสุดวันที่30พฤศจิกาปี65การจ่ายเงินกู้
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นในช่วงนี้ช่วงก่อนถึง30พฤศจิกา65เนี่ย
มี
ถ้าคนฟังแล้วเข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์เนี่ยทำเอกสารโครงการเนี่ยประสานธกส.สาขาที่ผมว่ามีอยู่พันกว่าสาขาได้เลยครับไปช่วยกันดู ว่าจะทำโครงการอะไรเขียนคือพอเขียนโครงการเขียนแผนธุรกิจออกมาแล้วก็สรุปเป็นตัว Business Canvas Model
ค่ะ
Business Model Canvas อะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
BMC เนี่ยเพื่อให้มองเห็นว่าเอ๊ะโครงการเราจะทำเนี่ยมันจะมีผลตอบแทนอะไรกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นยังไง
จะได้เงินคืนธกสไหมค่ะ
ใช่แล้วก็ให้ธกส.ไปช่วยแนะนำพอแนะนำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยโครงการเนี่ยจะเสนอไปที่คณะกรรมการที่จังหวัดของธกส.ก็จะมีคณะกรรมการของธกส.ช่วยพิจารณาถ้าเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขนี้เนี่ยเราก็จะอนุมัติโปรเจกต์โครงการ นะครับเห็นชอบหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยมาทำเอกสารคำขอกู้เงินประกอบขึ้นไปการอนุมัติเงินกู้ก็ไม่นานหรอกครับถ้าเกิดว่าผ่านความเห็นชอบโครงการจากคณะกรรมการที่อยู่ระดับจังหวัดของธกส.แล้วนะครับว่ามันเข้าเงื่อนไขอย่างที่ผมว่าไหม
ค่ะ
ถ้าโปรเจกต์เข้าเนี่ยก็ค่อยมาทำเอกสารประกอบคำขอกู้เงินการอนุมัติเงินกู้
ค่ะ อ๋อไม่ต้องทำละเอียดตั้งแต่แรกค่ะ
ใช่ใช่ฮะประกันของเงินกู้เนี่ยก็จะแบ่งไปตามอำนาจอนุมัติแต่ละช่วงแต่กู้ไม่เยอะเนี่ยระดับอำเภอระดับสาขาก็อนุมัติได้เราจะแบ่งตาม
อ๋อค่ะ
วงเงิน
ทีนี้
นะครับ
มีคำถามจากทางบ้านนะคะท่านรองคะว่า
ครับ
วงเงินกู้สูงสุดได้เท่าไหร่คะคือที่เรียกว่าเต็มที่เลยที่จะอนุมัติ
โอ้วงเงินกู้สูง เดิมวงเงินกู้สูงสุดนี่100 ล้านเลยนะครับท่านผู้การเนี่ยท่านอนุมัติได้100 ล้านเลยนะ
อ๋อตอนนี้โครงการเนี่ยนะคะให้100ล้านเลย
ครับ ถ้าเกินกว่านี้เนี่ยก็จะไป ในระดับชั้นขึ้นไปจนถึงคณะกรรมการธกส.แต่เราก็จะแยกเป็นประเภทลูกค้านะครับว่า
ค่ะ
ลูกค้าที่ผมบอกเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชน สหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรหรือผู้ประกอบการทุกคนที่ทำหน้าที่เป็นหัวขบวนเนี่ยก็จะมีวงเงินที่ธนาคารกำหนดกรอบไว้แล้วว่าจะอนุมัติได้ไม่เกินเท่าไหร่ของการก่อภาระหนี้สินของตัวนะจะมีหลักเกณฑ์อื่นๆประกอบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นหลักเกณฑ์แต่โครงการท่านต้องผ่านก่อนโครงการผ่านแล้วก็ค่อยไปดูเกณฑ์นั้นว่าถ้าเกิดโครงการผ่านแล้วแต่ว่าเงื่อนไขท่านอาจจะติดเรื่องภาระ
อืม
หนี้สินเดิมที่มีอยู่เนี่ยก็จะต้องถูกลดทอนลงไปส่วนสหกรณ์เนี่ย
เงินกู้ค่ะ คือถ้าไม่มีภาระเลยล่ะคะท่านรองคือสมมติว่ามีกลุ่มที่เขาไม่มีภาระเลยเขากู้ได้สูงสุดก็คือ100 ล้านบาทใช่ไหมคะ
ก็ต้องดูว่าถ้าเป็นกลุ่มเกษตรกร
ค่ะ
ที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล
ถูกต้อง
รวมตรงๆอย่างเงี้ยได้เท่าสหกรณ์เลยแต่ถ้าเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวันนี้ถ้าเกิดจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะครับแต่ถ้าเกิดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ยังไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันมีแต่คณะกรรมการค้ำประกันอันนี้ก็จะวงเงินสูงสุดก็จะอยู่แค่ไม่เกิน3
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ล้านกรรมการค้ำประกันร่วมกันนะแต่ถ้าเกิดวิสาหกิจชุมชนที่เป็นนิติบุคคลหรือไปจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมเป็นบริษัท
อ๋อ ค่ะ
เป็นวิสาหกิจเป็นบริษัทนะครับเป็นนิติบุคคลเนี่ยเขามีทรัพย์สินอย่างอื่นเช่นที่ดินเครื่องจักรก็เอามาเป็นหลักประกันเพิ่มก็จะขอวงเงินสินเชื่อได้เพิ่มการให้สินเชื่อมันก็ต้องมีหลักประกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสหกรณ์ถ้าเกิดเป็นสหกรณ์
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ภาคการเกษตรที่เข้าอยู่ในนี้สหกรณ์ภาคเกษตรเนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการเขามีฐานะเป็นนิติบุคคล การดำเนินธุรกิจเขาก็ต้องเพื่อเกษตรกรฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูความมั่นคงดูฐานะสัดส่วนการก่อหนี้สินของเขาดูทุนของเขาก็จะมาเป็นเกณฑ์ในการกำหนดว่าเขาจะกู้ได้ไม่เกินเท่าไหร่
ค่ะ แต่ละสหกรณ์ ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าคนสนใจอะค่ะอยากจะรู้ว่าจะเข้าไปในลิงก์ของธกสที่จะเข้าไปถึงรายละเอียด
แต่วงเงินเพดาน ครับ อุ้ยเข้าได้เลยครับ
เข้าไปตรงไหนคะท่านรองมีคนถามมาค่ะขอลิงก์
เข้าไปที่ ตอนนี้เราจะมีตัวแอปพลิเคชัน ให้เข้านะเข้าไปในเว็บไซต์ของธกส.ได้เลยครับ นะเว็บไซต์ธกส.
อ๋อแล้วก็ไปหาคำว่าดอก โครงชื่อโครงการอะไรคะท่านรองอันนี้ค่ะ
โครงการสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทย
อ๋อโครงการสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทย
ครับ ครับเข้าไปที่เว็บไซต์
อ๋อค่ะเดี๋ยวจะพิมพ์เข้าไปว่ากู้ร้อยกู้ล้านจ่ายดอกเบี้ยร้อยเนี่ยจะหาไม่เจอค่ะ
อย่างนั้นระวังโดนหลอกนะครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> ระวังเดี๋ยวจะโดนหลอกเพราะเดี๋ยวมีหลายคนสวมรอยเข้าไปแล้วก็ไปนั่นของเราไม่มีติดต่อข้างนอกนะครับต้องติดต่อที่ธกส.สาขาไม่มีติดต่อส่วนตัวนะครับอาจารย์ฮะช่วยฝากประชาสัมพันธ์ว่าจะมีคนไปบอกว่าเดี๋ยวผมรู้จักคนนั้นคนนี้ต้องติดต่อโดยตรงที่ธกส.สาขาหรือหน่วยอำเภอ
ส่วนตัว ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ
เข้าที่เว็บไซต์ธกสโดยตรง
ไปคุยก่อนแต่ถ้าจะเข้าไปศึกษาเข้าไปที่เว็บไซต์ของธกส.แล้วเราจะมีตัว
ชื่อโครงการ
ข้อมูลหรือวันนี้ใครที่ สมัครตัวแอปพลิเคชัน A-Mobile เป็นลูกค้าเงินฝากของเรานะครับสมัครแอปพลิเคชัน
ค่ะ
A-Mobile เข้าไปก็จะมีระบบลิงก์เข้ามาว่าไอ้สินเชื่อ เป็นอย่างไรมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลตรงนั้นได้ นะครับครับ
อ๋อ ค่ะแล้วมีคำถามอีกอันนึงค่ะเขาถามว่ารัฐจะชดเชยดอกเบี้ยให้เกษตรกรเนี่ยแค่ปี65เหรอคะ
รัฐจะชดเชยให้สมมติ
ในส่วนโครงการนี้
ว่าเราเบิกเงินกู้วันที่30พฤศจิกา65พอดีเลยนะครับ
ค่ะ
ยื่นกระบวนการที่ผมเล่าเมื่อสักครู่เสร็จสรรพเรียบร้อย
ค่ะ
ธนาคารอนุมัติแล้วเบิกเงินกู้วันที่30พฤศจิกา65คือวันสุดท้ายเลยของโครงการนี้สมมตินะฮะการชดเชยดอกเบี้ยก็จะนับตั้งแต่วันที่1 ธันวา
ค่ะ ค่ะ เริ่มโครงการ
65นับไปอีก 3ปี
อืม อ
การชดเชยดอกเบี้ยมันก็เลืยไปจบที่30พฤศจิกาปี68
ม อ๋อไม่ต้องกังวลว่าโครงการหมดปี65แล้วเราไปกู้ตอนที่ใกล้ๆหมดโครงการคือโครงการก็จะดูแลนับหนึ่งตั้งแต่วันที่เรายื่นเอกสารครบ
วันที่เราเบิกเงินกู้ครับครับ
อ๋อค่ะ
นับถัดจากวันที่เราเบิกเงินกู้ธนาคารก็จะคิดดอกเบี้ยจากนั้นไปอีกไม่เกิน3 ปี
อ๋อ 3 ปีอ๋อแต่มี deadline ว่าไม่เกิน
นะครับรัฐบาลก็จะ
ปี 68ใช่ไหมคะอืม
ครับ ปี 68ไม่เกิน30พฤศจิกา68การชดเชยดอกเบี้ย
68 อ๋อค่ะถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้
เพราะรัฐบาลและธกส.ก็โดยกระทรวงการคลังก็มองว่าเอ๊ะช่วงเวลา3ปีเนี่ย น่าจะทำให้ฟื้นหรือมีความเข้มแข็งพอแล้วรัฐบาลก็กำหนดว่ารัฐบาลจะช่วยในช่วงนี้ธกส.ก็ควักกระเป๋าส่วนหนึ่งนะ
น่าจะพอ ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลก็ช่วยส่วนหนึ่ง
โอ้เป็น
แต่ว่าขอให้เป็นกลุ่มที่
ค่ะเป็นโครงการที่เยี่ยมมากค่ะค่ะ
ครับ
เป็นอะไรที่เกษตรกรตื่นเต้นรอคอยนะคะแล้วก็เพิ่งได้ทราบกันวันนี้เนี่ยอยากจะให้ท่านลองสรุปทิ้งท้ายนิดนึงว่ามีโครงการนี้โครงการ
ขอให้เป็นกลุ่ม
อันเนี้ยเรา ให้เกษตรกรรีบทำอย่างไรอะไรเงี้ยฝากทิ้งท้ายสักนิดนึงนะคะ
ก็ ย้ำนะครับว่าโครงการนี้มีจริง
ค่ะ
แล้วก็ การติดต่อธกส.ต้องไปที่สำนักงานธกส.สาขาหรือหน่วยอำเภอ
เท่านั้น เท่านั้น
เท่านั้นไปคุยเป็นตัวตัวมีคนไปโทรไปบอกเดี๋ยวจะติดต่อทำเรื่องให้อย่างนี้ไม่ใช่แล้วตั้งข้อสังเกต
ค่ะ ถึงเป็นคนธกสโทรไปก็ไม่ได้นะคะ
หรือมีการ ถึงจะเป็นบอกว่าผมเป็นธกส.โทรไปเดี๋ยวมีโน่นมีนี่ผมจะดูแลให้ก็ไม่ได้ต้องไปที่สำนักงานอย่างเดียวครับแต่ถ้าการโทรมาสอบถามพูดคุยหรือเข้าไปในเว็บไซต์สามารถดูได้
ค่ะ ไปเอง อืม อ๋อค่ะ
เราจะไม่มีการเจ็บค่าใช้จ่ายก่อนนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ฝากนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าหลังจากสื่อสารแล้วมีคนไปติดต่อ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะจะมีคนสวมรอยค่ะ
นะครับ นะ ไม่ว่าผมหรือใครก็ทำไม่ได้นะครับฉะนั้นต้องไปติดต่อที่สำนักงานตามขั้นตอนตามหลักเกณฑ์เพราะเราดูแลกำกับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับกับ 2นะครับการจะกู้ตรงนี้เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าวัตถุประสงค์คือต้องการปฏิรูปภาคเกษตร
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เราเห็นว่าเกษตรกรวันปัจจุบันมีปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่แล้วฉะนั้นการทำเนี่ยต้องทำร่วมกันเป็นกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ในนามของกลุ่มร่วมกันเป็นกลุ่ม เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่าชุมชนเรา
ค่ะ
ต้องการเมล็ดพันธุ์แต่ต้องไปซื้อเข้ามาแต่ถ้ารวมกลุ่มกันทำเมล็ดพันธุ์ เหลือเราก็ขายจำหน่ายแต่เราก็ใช้ของเราเองอันเนี้ยแต่การที่จะทำเมล็ดพันธุ์ที่ดีต้องได้ต้นพันธุ์ที่ดีแล้วก็สองต้องมีการใช้แรงงานเข้าไปดูแลฟูมฟักตลอดจนกว่าจะเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงคนเลยไม่อยากที่จะทำแต่ถ้าเราพร้อมจะทำก็ขอสินเชื่อตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ มี ใช่มี ค่ะพอท่านรองพูดถึงเมล็ดพันธุ์เนี่ยมีทางบ้านถามเข้ามาเลยค่ะว่าตอนนี้ปัญหาหลักของเกษตรกรเลยก็คือ ไม่มีที่ตาก คือจะเก็บข้าวเอาไว้ปลูกฤดูต่อไปเนี่ยก็ต้องมาตากกันบนถนนแล้วก็มีปัญหากันตลอดเวลาอันนี้คือถ้าเป็นโครงการนี้เนี่ยเกษตรกรสามารถจะรวมกลุ่มกันแล้วก็ขอเขาเรียกว่าอะไรนะคะขอทำลานตากขอซื้อเครื่องอบเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ไม่ต้องไปเสียเวลาตากกันอยู่บนท้องถนนอย่างเงี้ยค่ะอันนี้โครงการนี้ก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับไปติดต่อปรึกษาธกสในพื้นที่เลยครับเช่น
อ๋อ ได้ค่ะอันนี้ชาวนาสนใจมากเลยค่ะ
วันนี้เกิดว่าพอเราทำเมล็ดพันธุ์นะพอเรารวมกลุ่มกันจะทำเมล็ดพันธุ์แล้วปรากฏว่ามันจะต้องมีเครื่องคัดแกลบคัดเมล็ดหญ้าออกไอ้เครื่องนี้ต้องการใช้เป็นกองกลางของชุมชน
ใช่ใช่ค่ะเพื่อลดความชื้นค่ะ
เราต้องการของเงินทุนตรงนี้ตั้งกรรมการเขียนเป็นกลุ่มบริหารขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ
อย่างนี้ชัดเจนเลยครับ
อันนี้เป็นแสงสว่างที่แบบเขาเรียกว่า
นะฮะ แต่ต้องเป็นของกลุ่มนะครับจะเป็นของประธานหรือของในกในขอนี่ไม่ได้ไปเก็บเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองไม่ได้ต้องทำในนามของกลุ่มเพราะเราไม่ต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเป็นหนี้เพิ่มกว่าเดิมอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ
แต่ว่ามีโอกาสในการใช้ของดีมากขึ้น
ื ม ใช่ใช่คืออันนี้โอ้โหเป็นเพลงโครงการที่โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมมากๆเลยนะคะคือทุกคนนั่งรอฟังท่านรองเลยนะคะกู้ล้านดอกเบี้ยร้อยเดียวแล้วก็คือฟังแล้วก็ไม่ใช่ว่าท่านมีความหวังแล้วแล้วทุกคนก็รู้แล้วว่าเราจะไปเริ่มตรงไหนอันนี้เป็นแบบเป็นอะไรที่เหมือนกับ
ครับผม
เยียวยาอะไรให้ชุมอะไรเกษตรกรชุ่มชื่นหัวใจมากเลยนะคะยิ่งยุคโควิดแบบนี้ราคาแบบนี้นะคะ
พอดี
เยี่ยมมาก
พอดีอาจจะไม่ได้เตรียมข้อมูลของกลุ่มหรือคนที่เขาทำอยู่แล้วเพอๆวันนี้
ค่ะ
เห็นมีกลุ่มอาจจะเข้าไปใช้แล้วก็ได้ก็ลองเดี๋ยวลองถามดูในช่วงของเสวนาที่มีหลายๆกลุ่มนะฮะ
ใช่ใช่เดี๋ยวต้องแอบถึงจิ้งหรีดค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ก็ได้รับความรู้มากๆจากท่านรองวิรัช รมณีนะคะรองผู้อำนวยการฝ่ายสินเชื่อผู้ประกอบการและสถาบันของธกสนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านรองวิรัชมากๆเลยนะคะมีโอกาสหน้าจะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ขอเรียนเชิญท่านมาเล่าอีกเยอะเลยเพราะว่าโอ้โหแบบเรื่องของเงินกู้ที่ดอกเบี้ยถูกขนาดนี้แล้วก็ ระยะเวลานานขนาดนี้โอ้เป็นอะไรที่เกษตรกรโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่อยากได้มากเลยค่ะ เพราะว่าขาดเงินทุนคือมีความรู้มีแรงแต่ว่ามันยังไม่มีเงินทุนอันนี้เป็นที่อะไรจุดประกายความหวังให้เขามากเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านรองขอบคุณค่ะ
ขอให้ทำจริงนะครับขอให้ทำจริงครับครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ